ลอกมันก็หมดเกลี้ยงเลยเออ หมดเลย
เกลี้ยงเลยล่ะ
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่หายหมดเลย โอ้ย
กล้วยมาให้ทุกวันเลยครับ
กล้วยของญาติโยมเขาน่ะพอเหลือมันมันมันเราฉันวันทุกวันเหมือนกันกล้วยพอมันเหลือแต่ฉันเราก็มาให้เขา ทุกเย็น
เออ ตกใจจริง
ทำไว้เนี่ยมันทำจน มันสร้างไว้ช่วยกัน
ๆนี่ดู
สี่ร้อยกว่าตัวเนี่ย
เหลืออยู่ห้าตัวครับ
ห้าตัว ตัวใหญ่ๆนี่กิจนี่นี่
โอ้โหใหญ่กว่านี้
มัคทายกนี่ตัวลูกครับ
ตัวลูกครับตัวลูกตัวลูก
อืมแล้วมีตัวใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้เยอะโยม
ตัวโอ้ย ตัวอุ้มไม่ไหวอะครับ
อืมตัว ตรงนี้โยม
ตัว
ใหญ่นะ
ตัวใหญ่เด็กอุ้มไม่ได้แล้ว
อืม
ตัว
เริ่ม
นู่น
โอ้
ใช่นู่นน่ะ
ดูหมดเลยครับ
ดูตัว
จาก
ตัวที่มันเอาไปไม่ได้
ร้อยกว่าตัวได้นะครับเหลืออยู่ประมาณนี้เองนะครับ สี่ห้าตัวเองเอาอันนี้ตัวลูกมั้งครับเนี่ยตัวขนาดเนี้ย
ข้างบนนี่หมายความว่า
ตั้งต่อ เออ
อืม
ตั้งไว้ด้วยเนี่ยสวยด้วยเนี่ย
สวยด้วย
ตัวนี้สวยด้วยเนี่ย
เหลือสิบตัว
นี่แสดงว่า
หมดเลยอ่ะ
มาเอาอีกนี่
เมื่อคืนก็มาเอาอีกเนี่ย
เออนี่มาเอามาคืนอีก
เหรอ
มาเอาเมื่อคืนอีกเนี่ย
เว้ยนี่เหลือตัว
เอาอีกนะ
เอาอีกมา
อ่ามาเอาอีกเมื่อคืนมาเอาอีก
มาวางผมเห็น
เมื่อวานนี้เหลือ
อืม
เช็คดูยี่สิบกว่าตัว
เยอะวันนี้ อืม
เหลือสิบตัวเนาะ
เออ
ตอนนี้เหลือสิบ
มาเอาอีก
สาม
สองรอบเลยนะ เอ้ยอ่า
สามตัว
สิบตัวเนาะ
โอ้โห
อืม
มาเอาไปอีกนี่
หายไปแปดสิบตัว
อืม หาหลวงพ่อ
อืม
ตัว ใหญ่ๆหลายๆปี
เห็นแล้วตัวใหญ่ๆอ่ะ
สิบ
เมื่อคืนนี้ก็ยังอยู่หลายตัว
เมื่อคืนเมื่อวานนี้เหลือยี่สิบกว่าตัวเกือบสามสิบตัว
โยม
อ๋อ
วันนี้เหลือสิบตัวเอง
เหลือเกือบ อันนี้เหลือสิบตัวเองนะ
เหลือสิบตัวเอง
เหลือสิบตัว
อืม
อืมแสดงว่าวันนี้อาจารย์มาให้อาหารนี่ยัง
มาล้างบ่อมาล้างบ่อ
มาล้างบ่อ
เออ
มาล้างบ่อแล้วก็นับ
อืมอาจารย์คนล้างเองใช่ป่ะ
อืมล้างเอง
อืมครับ นี่หายหายแล้วเหลือสิบเหลือสิบตัวหายไปยี่สิบตัววันนี้
เหลือสิบตัว เมื่อวาน
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้หายมายี่สิบตัวเนาะ
ถึงถึงประมาณนั้น
อืมสามวันติดเลยนะ
สามวันติดเลย
หมดเกือบหมดบ่อครับ อาจารย์เพิ่งมารู้เมื่อวานนี่ไงฮะ
อืม
เมื่อเมื่อวานตอนเย็นนะ
มามาล้างบ่อแล้วก็มานับ
มาล้างบ่ออย่างนี้
แล้ววันนี้ก็มานับดูเช้านี้ก็มานับดูหายยี่สิบตัว
อืมอืม หายหายอีก
วัน
กล้วยโยมก็ถวายมามันก็เหลือผมก็
หนีอีกกลัวอีก
มันกลัว กลัวโดนจับไป
นี่
<coughs> ติดกล้องใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะติดกล้องไหมจะติดกล้องแล้วนะ
กล้องต้องเอากล้องหลบหลบ
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะติดกล้องวงจรไหมครับตรงแถวเนี้ย
น่าจะเอากล้องหลบหลบอ่ะ
มาไม่ถึง
อ๋อกล้องกล้องมีแต่มาไม่ถึงใช่ไหม
มีมาไม่ถึงนี่
ต่อไปอาจารย์ก็จะติดไหมครับจะติดนะ
คิดว่าจะปิดนะ
ครับผม ครับหลวงพ่อตอนนั้นเต่าของเราเบียร์ประมาณกี่ตัวครับ
ร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัวเนาะ
ร้อยกว่า
ครับเห็นว่ามีเต่าตอนที่หลวงพ่อมาเป็นเณรด้วยฮะ
มีตอนนั้นบวชเณรปีสามเจ็ด
สามเจ็ดอืม
มีเต่า
มี คือว่าตัวนั้นก็อยากได้คืนเนาะ อยากได้คืนหมดเลยป่ะครับ
ร้อยกว่าปีนั่นนะ
อืม
ตกประมาณเกือบร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีนี่มีประมาณก็หกเจ็ดตัวได้
โอ้ตัวร้อยกว่าปีก็มีเลยฮะ
เนี่ยย้ายมาจากห้องนู้นน่ะ จากตะนู้นน่ะ
ครับ
ตะตะนู้นมาไว้ตะนี้
ครับ อืมหลวงพ่ออย่าบอกกับคนร้ายไหมฮะว่าให้เอาเต่ามาคืนวัดเถอะครับ
เออก็ดีอยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะว่ามันเป็นกำลังใจของญาติโยมเขาเขามาปล่อยมั่งเราก็ดูแลรักษาเขาอยู่
อืม ครับผมเต่านี่หายประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณหกสิบกว่าตัวเกือบเจ็ดสิบตัว
อุ้ยหมดบ่อเนี่ยหลวง
หนอเรานับแล้วใช่ไหมฮะ
นะ
อืม
ไม่เหลือเลยเนี่ย
จริงๆแล้วเราก็อยากเต่าตัวใหญ่ประมาณกี่ตัวฮะเต่าตัวใหญ่
เต่าตัวใหญ่เลยประมาณเจ็ดแปดตัว
อืมตัวตัวตัวสองคนอุ้มอ่ะนะ
ร้อยกว่าปี อ่าเกือบร้อยกว่าปีอ่ะ
เกือบร้อยกว่าปีนะ
ตัวใหญ่อ่ะ
อืมตั้งแต่หลวงพ่อหลวงพ่อองค์ก่อนอยู่ใช่ครับ
ตัวนึงเกือบร้อยปี อ่าใช่
อืมจริงแล้วหลวงพ่อก็อยากวิงวอน ให้คนร้ายมาคืนหรือว่าใครซื้อไป
<laughs>
ให้มาคืนที่ได้ที่วัดเสม็ดใช่ไหมฮะ
อ๋อดีดียังทำได้ก็ดี
หลวงพ่อมีอะไรจะบอกกับคนร้ายไหมครับ
<laughs>
บอกเขาไหมฮะ หลวงพ่อบอกหน่อยฮะบอกให้คนร้ายเอาเอามาคืน
เอาเอามาคืนนะเอามาคืนวัด
อืม
ถนอมน้ำจิตน้ำใจญาติโยมเขามาปล่อยมั่ง
อืม
อาตมาเลี้ยงเขาบ้างอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เลี้ยงเขาอยู่
คืออย่า อืมครับ